ก็เพิ่งเปิดไปแค่สองอาทิตย์ ดีแล้วไงก็ดีแล้วไม่โดนไง อ่ะ โอเค ข้อสี่ลบพายส่วนสองถามว่ารูปของลบพายส่วนสองอยู่ไหน ถ้าใครมาเขียนข้างบนคือจบเลยนะ ใครเขียนข้างบนคือจบเลยนะ เพราะลบต้องลงข้างล่างใช่ไหมคะ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือลบพายส่วนสอง บึ๊บพิกัดตรงนี้คือ x ศูนย์ y ลบหนึ่งถูกไหม ถูกปะอ่ะ เพราะฉะนั้น x ศูนย์ y ลบหนึ่งนะคะ ต่อไปสามพายส่วนสอง สามพายส่วนสอง ถ้านักเรียนวาดรูปนักเรียนจะพบว่ามันอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับลบพายส่วนสองถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นคำตอบจึงเท่ากันตอบว่า ลบหนึ่งกับศูนย์นะคะ เห็นไหม แป๊บเดียวไปแล้ว เร็วไปเปล่า มีใครยังไม่เสร็จไหมอ่ะ ต่อไปข้อสิบเอ็ดนะคะ สองพายส่วนสามอยู่ประมาณตรงไหน สองพายส่วนสาม หนึ่ง สอง อยู่ตรงนี้ ถูกปะ ใกล้แกนอะไร ใกล้แกน x y ต้องมาก ถูกปะตอบ รูทสามส่วนสองกับลบหนึ่งส่วนสอง ถูกไหมคะ อ่า ตรวจเลย ต่อไปสามพายส่วนสี่อยู่ตรงไหน หนึ่ง สอง สาม อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมนับแกนด้วยแบ่งสาม แกน y นะ เฉพาะแกน y เอ้ย แกน x พูดผิด เพราะฉะนั้นจึงอยู่ควอแดนที่ ค่อยขอโทษ ข้อนี้แบ่งสี่ใช่ปะอ่าโอเค ขอโทษที ขอโทษที มองผิด หนึ่ง สอง สาม อยู่ควอแดนที่ สอง พวกเธอทักฉันได้นะ บางทีฉันก็เบลอร์บ้าง เพราะนั้นเป็นรูทสองส่วนสองกับรูทสองส่วนสอง แต่ค่า x ต้องเป็น ลบนะคะ ต่อไปข้อที่สิบสาม ลบเจ็ดพายส่วนหก ลงมาเนาะ ลงมาหกอยู่นี่ เจ็ดก็ต้องอยู่ตรงนี้ปะ ใช่ไหมคะ ใกล้ค่า x x ต้องมาก เพราะฉะนั้นค่า x ติดลบด้วยเป็นลบรูทสามส่วนสองกับหนึ่งส่วนสอง ดีมาก ต่อไปสิบเอ็ดพาย สิบเอ็ดพาย หก ลงล่างนะลูกเนาะ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง แต่ถอยมานิดนึง ก็เลยอยู่ควอแดนที่หนึ่ง ซึ่งใกล้ x ถูกไหมลูก ค่า x ต้องมาก ค่า x ที่มากก็คือเป็นเท่าไหร่ รูทสามส่วนสองซึ่ง x อยู่ข้างหลังเนาะตอบรูทสามส่วนสองกับหนึ่งส่วนสองไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายเพราะว่าเอ่ออยู่ quadrant ที่หนึ่งนะคะ ต่อไปครูเฉลยไปเลยได้ไหมแล้วถ้าข้อไหนไม่ตรงนักเรียนก็บอกครูดีกว่าเนาะจะได้เร็ว ข้อสิบห้าตอบรูทสามส่วนสองกับหนึ่งส่วนสองข้อสิบหกตอบรูทสองส่วนสองกับลบรูทสองส่วนสองข้อสิบเจ็ดตอบรูทสองส่วนสองกับอ่ามีคนนิ่งแล้วหนึ่งเดี๋ยวหา quadrant ให้ โจทย์เป็นคู่พายอยู่ตรงนี้ ไปต่ออีกหนึ่งอยู่ quadrant ที่หนึ่งลูกใช่ไหมโอเคอ่ะต่อไปข้อที่สิบแปดตอบลบรูทสองส่วนสองกับลบรูทสองส่วนสองนางกาย ข้อที่สิบเก้าตอบหนึ่งส่วนสองมีการบอกครูมองปุ๊บสองมีการขยับปากให้ด้วย ถือว่าดี เนียนได้อยู่ แต่ถ้าแกเปลี่ยนเป็น <gasps> อันเนี้ยอันนี้ชัด มันอ่ะสองอย่างนี้นะ ต่อไปข้อที่ยี่สิบตอบรูทสามส่วนสองกับลบหนึ่งส่วนสองข้อยี่สิบเอ็ดตอบอะไรเซนลบรูทสามส่วนสองกับหนึ่งส่วนสองแม็กข้อยี่สิบสองตอบอะไรครับ กับอ่าบอกแล้วว่าอย่าให้รู้จัก มันจะเรียกง่าย มันจะเข้ามันจะเข้าปาก ชื่อมันจะเข้าปากแล้วมันจะเรียกบ่อย เนาะอ่ะเดี๋ยวข้อนี้นะคะ กายจะทำให้เราดู ตัวอย่างข้อที่หนึ่งกายครับหกแบ่งหกเนี่ยตอยู่ quadrant ที่เท่าไหร่ก่อนเอางี้ยี่สิบห้าหารหกอะไรไม่เกินยี่สิบห้าดิลูก
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่เป็นสี่พายบวกอะไรครับหนึ่งพายส่วนดีมากครับลูก คู่พายอยู่ฝั่งไหน ขวาหรือซ้าย ขวาแล้วอยู่ quadrant สรุปอยู่ quadrant ที่เนี่ยเนี่ยไงตัวนี้ไง quadrant ที่เท่าไหร่ครับ ใกล้อะไร
ใกล้เอกครับ
ดีมากลูกปึ๊บโจทย์ถามค่าไซน์ไซน์คือถาม x หรือ y ครับกาย
ถาม y ครับ
ถาม y ตอบเท่าไหร่ครับ
ตอบ
มอสบอกกูเตรียมตัวก่อนเลย เท่าไหร่นะ
หนึ่งส่วนสอง
ถูกต้อง สายตาครูเหมือนไม่ใช่ใช่ไหมเมื่อกี้อ๋อพอดีครูคิดคิดผิดไปนิดนึงอ่ะต่อมาต่อมานะคะ นักเรียนสามารถทำได้เลย เนี่ยลองทำได้เลยนะคะ โดยถ้าโจทย์ถามไซน์กับ cos จะง่าย แต่เมื่อจะโจทย์ถามเป็น cot กับ tan จะเริ่มยาก อ่ะเดี๋ยวครูช่วยสักหน่อยดีกว่า สมมุติข้อสาม ข้อสาม เป็นอะไรลูก tan tan ปุ๊บลงมาอยู่ quadrant ที่เท่าไหร่คะทุกคน ลองช่วยกันสิ ลงข้างล่างเนาะ นับ หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด จริงๆจะใช้วิธีหารก็ได้นะ แต่เลขน้อยมากก็ไม่ได้แบบว่าซีเรียสมาก เพราะฉะนั้นอยู่ quadrant ที่หนึ่ง ค่าของไซน์ส่วน cos ถูกปะ ไซน์ส่วน cos นักเรียนก็จะมองว่าข้อนี้ไซน์มันใกล้หรือไกล ไซน์ y ใกล้ต้องเป็น root สามส่วนสองหารด้วย หนึ่งส่วนสอง นักเรียนก็จะเปลี่ยนหารเป็นคูณในใจ ถ้าเรียนคิดเลขเร็วนักเรียนจะเขียนเป็นคูณในใจและสลับเลยก็ได้ นักเรียนก็จะได้คำตอบเป็น root สามสำหรับข้อที่สามเห็นไหมคะ ข้อไหนอีกดีอะอ่ะ ข้อ sec แล้วกันข้อ sec sec เป็นส่วนกลับของของ cos เพราะฉะนั้นอ่ะเราวาดรูปก่อนนะลูกเนาะ โอเชเดสามหนึ่งสามสามสี่สิบสองคู่พายอยู่นี่ใช่ไหม อันที่สิบสามลงหรือขึ้น ลงมาหนึ่งซึ่งแบ่งสามต้องใกล้อะไรเสมอที่ครูเคยบอกลูก ใกล้ y เสมอ โจทย์ถามค่า เราต้องเปลี่ยนก่อนว่า sec เป็นหนึ่งส่วน cos โจทย์ถามค่า cos ใช่ไหม ใกล้หรือไกล ไกล นักเรียนก็ต้องคิดไว้แล้วว่าเป็นหนึ่งส่วนสองใช่ไหมลูก เราก็จะใส่เป็น เอ่อ เท่ากับหนึ่งที่หารด้วยหนึ่งส่วนสองถูกปะ หรือนักเรียนจะเขียนเป็นหนึ่งที่หารด้วยหนึ่งส่วนสองแบบนี้ก็ได้ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนตอบสอง จริงๆต้องระวังนิดนึงว่าเป็นบวกหรือลบ แต่เผอิญเมื่อกี้ครูมองแล้วว่ามันเป็นบวก ครูก็เลยไม่ได้พูดอะไรนะคะ แต่ถ้ามันเป็นค่าที่ติดลบ นักเรียนก็มองแค่ว่าบวกหารลบหรือลบหารบวกหรือลบหารลบนะคะ ก็จะใช้คำตอบนั้นได้เลย อ่ะลองทำดูค่ะ ยากไหม ทำเองนักเรียน ทำเอง เช็คกับเพื่อนได้ แลกเปลี่ยนกันได้ ทำเองให้เป็นลูก เวลาเราสอบเก็บคะแนนครั้งที่หนึ่ง ข้อสอบจะเป็นประมาณนี้เลย ไม่มีประยุกต์ไปกว่านี้นะคะ เพราะว่าครูต้องการให้ครั้งที่หนึ่งต้องหาเรื่องพวกนี้ให้เป็นเท่านั้นเองนะคะ ไซน์คอสของค่าพายเรเดียนนะลูก โอเคไหม พอได้ไหม หลบตา คุยกับครูหน่อยสิ อย่าทำเหมือนรังเกียจครู เออ ครูเขาเฉลยแล้ว มึงเงยหน้าบ้าง โอ๊ยขอโทษที นึกว่าเพื่อน เงยหน้าบ้างนะลูกนะ เดี๋ยวบางครั้งเราอาจจะต้องมีสมุดมาบ้างอะนักเรียนมีสมุดติดไว้บ้างปะ มีอยู่เนาะ เอาเล่มบางหรือเล่มหนา ครูบอกให้ใส่เล่มใช้เล่มอะไร หนา ใช่จริงๆครูก็จะให้ใช้เล่มหนาแหละ ไม่บ่นอะไรใช่ไหม นักเรียนหาที่เก็บไว้ในห้องนี้ไหมล่ะ อ๋อเหรอ ก็แบบกลัวว่าแบบเผื่อว่าบางทีห้องอื่นมาใช้เนี่ยจะกลัวหายไหม เก็บไว้ได้ กลัวหายไหม เออ ดีแล้ว ดีแล้ว งั้นน่ะ ก็เก็บไว้ใต้เก๊ะไม่ต้องเอากลับบ้าน มันจะมีบางครั้งที่ครูให้จดเพิ่มแล้วเอกสารอาจจะไม่พอไงลูกนะคะ มันจะเริ่มมีลักษณะอาศัยแกนหลักช่วย อาศัยแกนตั้งช่วย อาศัยแกนนอนช่วย ซึ่งจะต่อจากตรงนี้เนาะ ครูสอนเร็วไปไหม ไม่มีใครอยากคุยกับครูหรอก เราจะจบที่หน้านี้และหน้านี้ หน้านี้ โอ้เนอหน้านี้จะเป็นการบ้านนะคะ ดีไหม ไม่ดีงั้นทำเลยในคาบ ให้ส่งด้วยไหม เหลือเวลาอีกประมาณเจ็ดนาทีทันไหม อ่ะเพื่อนบอกว่าไม่ไม่มีการบ้านไม่ดีอ่ะ